สนับสนุนโดยกูดพัท นี่นะคะ วันนี้ต้อนรับฮาโลวีนเราเป็นอุ้ยธี่หยดนะ
ไปดูอะไรมาคะ
ธี่หยดค่ะ
ธี่หยดหนังผีใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
มันก็จะแบบตอนท้ายๆมันก็จะน่ากลัวขึ้นแต่ว่าระดับกูคือปิดตาแค่สองรอบ
เหรอแล้วช่วงแรกๆอ่ะ
ก็เฉยๆ
ช่วงแรกผียังไม่มายังไม่น่ากลัวเหรอ เหรอแล้วสนุกไหม
สนุก
เหรอแล้วที่ถือนั่นคืออะไรบัตรตั๋วหนังใช่ป่ะที่เราไปดูมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีหนังสือการ์ตูน ผีด้วยนี
แล้วก็ข้างในมันก็จะประมาณ
่ เหรอข้างในก็เป็นรูปวาดเหมือนหนังสือการ์ตูนเล่มละบาทหนังสือการ์ตูนผีสมัยก่อนจะเป็นอย่างเงี้ย ใช่อ่ะกูเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นไงมั่ง
จำไม่ได้
อ้าวจำไม่ได้ซะแล้ว
เป็นเรื่องราวของครอบครัวนะคะที่เจอผี
เจอผีเข้า
ใช่
มันก็คล้ายๆกับเรื่องเล่าที่เขาเล่า ตามคลื่นวิทยุหรือเล่าในกระทู้มันก็เหมือนเรื่องที่เขาเล่าเนาะ
จริงๆออกเสียงว่าเตี้ยหยด
เหรอแต่ว่าเนื้อหามันมีดัดแปลงเนาะ มันมีดัดแปลงไม่ตรงกับที่เขาเล่าในคลื่นวิทยุ
เหรอ
ให้มันดูสนุกตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวมากขึ้น มันมีดัดแปลงบ้างนิดหน่อยลูก แต่โดยรวมก็เหมือนที่เขาเล่าแหละ แล้วกูชอบไหม
ชอบ
ปิดตา กี่รอบ <laughs> ปิดตอนไหนปิดตาตอนไหน
ปิดตาตอนท้ายๆ
ตอนท้ายๆเหรอ แล้วตอนไหนอีก
ตอน
พอฉากกลางคืนนี่คือปิดตาเลยปะ
ใช่
รู้เลยว่าต้องมาแน่นอนเนี่ย
รู้เลยว่าต้องเจอ
เพราะกลางวันมันไม่มา มากลางคืน ใช่ปะ แล้วใครกลัวมากกว่ากันที่ไปดูมาเนี่ย
แม่ปิดตาทั้งเรื่องเลย
เหรอ
ดูไม่รู้เรื่อง
เยอะกว่ากูดิเหรอแต่กูดูรู้เรื่องไหม2 ชั่วโมงประมาณนี้เข้าใจเนื้อหา
2 ชั่วโมงคือก็ตอนจบคือกว่าจะจบ
โล่งเลยเหรอ แล้วคิดว่ามันเหมาะกับเด็กไหมอ่ะเด็กดูได้ไหมเรื่องเนี้ย
ก็ไม่ค่อยเหมาะนะแต่ว่าเขาไม่ได้จำกัดอายุ
เหรอ ไม่ค่อยเหมาะเพราะว่า มันยังไง
ผีเจอผี
อ๋อเด็กอาจจะกลัวได้ใช่ป่ะ
เจอผี
แต่รอบที่กูไปดูก็มีเด็กดูเยอะนี่
มีแค่สองคนในมันกูกับไอ้กู
ไม่ป้าเห็นเดินเข้าไปก่อนเยอะเหมือนกันนะ
นะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ไปดูกันเป็นครอบครัวแหละเรื่องเนี้ย แล้วถ้ามีหนังผีอย่างนี้ไปดูไหม
ถ้าเป็นสับปะเหร่อไม่เอา
ทำไมไม่ดูสัปเหร่อ
น่ากลัว
<laughs> ไม่ดูสัปเหร่อสัปเหร่อเขาได้ตั้งเยอะนะ
พี่เกดบอก พี่เกดกับป๊าบอกว่าน่ากลัวแต่เพื่อนพี่เกดบอกว่าไม่น่า
ไข่เพื่อนพี่เกไปดูมาแล้วเหรอ
กูอยากดูเพื่อนไม่สนิท
อ๋อ
ถ้าปาไม่รู้กูก็เข้าไปกับพี่เกดสองคนเพราะพี่เกดก็อยาก
เหรอโอเคแต่เรื่องนี้สรุปว่าเด็ก6 ขวบอย่างกูก็ดูได้ใช่ไหม
ดู ไม่ขวบ
Okay.
ดูได้เนาะมันก็จะมีคำพูดแบบบางทีเป็นคำหยาบบ้างเวลาที่เขาโมโหอะเขาว่าเขาด่าผีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็มีคำหยาบบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรมากไม่ได้คำรุนแรงอะไรมากมาย แต่ก็มีเยอะอยู่ แล้วก็มีเลือดด้วยป่ะ มีเลือดมีสยองแบบว่า เห็นเลือดเห็นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ป่ะ ฉากคนโหดใช่ไหมคะ โอเคถ้าใครอยากดูก็รีบๆไปดูเนาะ
เดี๋ยวออกเรื่อง
เดี๋ยวออกก็จะไม่ทัน
แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย
จ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณเดย์ด้วยนะคะ